ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเว็บไซต์ เพย์โอเค นะครับโอ้โหมาทันพอดีนะครับระหว่างท่านปืนนะครับเจ้าหมื่นปืนไฟของเรานะครับอยู่หมากสีขาวนะครับพบกับอาจารย์จักรนะครับนะครับ เราก็มาดูกันนะครับตอนนี้โอ้โหแลกตัวกันไปนะครับคนละสองตัวนะครับ นะครับ สีดำนะครับอาจารย์จักรนะครับขึ้นขุนนะครับเก็บนะครับเป็นม้าโยงขวานะครับ น่าจะเป็นตำแหน่งคนคนในผลแน่ไอคนสุชาติแน่ๆนะครับ โคนไว้หน้าขุนนะครับเรามาดูกันต่อนะครับ ท่านปืนนะครับเปิดเป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ โคนนอกแบบนะครับโคนนอกแบบนะครับ ดิดขุนมาแล้วนะครับ ครับเราก็มาดูผู้ชมนะครับมีผู้ชมเยอะไหมครับโอ้โหผู้ชมมาเพียบเลยนะครับนะครับ ก็เป็นแผ่นที่สองนะครับแต่ผมเพิ่งจะ เสร็จงานนะครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งผมจะทำงานต่อนะครับก็ได้มีเวลามาไลฟ์นะครับนะครับท่านปืนครับ เดินเรือนะครับมาที่ตำแหน่งงองูหนึ่งนะครับมาส่องครับสองเม็ดครับสองเม็ดไปก่อนครับ อาจจะเสริมตัวหมากครับแล้วก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปลุยนะครับประมาณนี้นะครับสีดำนะครับเอาเรือนะครับมากดขุนตัวเองนะครับแล้วก็ยิงตรงไปทางไปยังขุนของสีขาวนะครับ น่าจะว่าต่อไปนะครับน่าจะดิดขุนออกนะครับสีดำนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับว่าสีขาวนะครับท่าน ท่านปืนของเรานะครับจะแปรขบวนแบบไหนต่อนะครับ ต่อไปนะครับสีขาวเดินนะครับท่านปืนนะครับ <coughs> ก็แผ่นที่หนึ่งนะครับแข่งกันไปแล้วนะครับอาจารย์จักรก็ พลาดท่าเสียทีนะครับพ่ายแพ้ไปอย่างฉิวเฉียดนะครับก็มาต่อกันแผ่นที่สองครับผมก็เปิดแอปทันพอดีนะครับมาบันทึกหน้าจอนะครับ นะครับตามที่ผมได้คิดไว้เลยนะครับ ดิดขุนออกนะครับเอาเรือมาส่องนะครับตำแหน่งนี้จะมีทิมไหมครับทิมสูงได้ไหมไม่ได้นะครับทิมสูงครับ สีขาวมีสามปากนะครับขึ้นไปก็เจ๋งเจ๋งเลยนะครับ สีดำนะครับเดินเรือมาครับประกบคู่นะครับเป็นเรือนกกระจิบนะครับถ้าเป็นเรือคู่แบบนี้นะครับให้สันนิษฐานนะครับเป็นเรือนกกระจิบไว้ก่อนนะครับ ท่านหมื่นปืนไฟของเรานะครับท่านปืนเราขยายมาไปทางด้านปีกซ้ายนะครับนะครับ ขยายมาไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ สีดำตีเบี้ยคู่ริมมานะครับ ต่อไปสีขาวเดินนะครับท่านปืนครับ เป็นนักหมากรุกฝีมือดีอีกท่านหนึ่งนะครับส่วนอาจารย์จักรของเราครับก็เป็นนักหมากรุกฝีมือดีเหมือนกันครับ อยู่ในโซนนะครับฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทราปราจีนบุรีประมาณนี้นะครับ บ้านพี่ท่านอยู่ประมาณเขตรอยต่อนะครับระหว่างปราจีนบุรีกับฉะเชิงเทรานะครับ ปฏิว่าฉะเชิงเทรากันครับก็คุณภรรยาโทรมาด้วยนะครับก็อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะครับนะครับ ว่าไงครับอ้วน ตอนนี้สามีกำลัง <coughs> ทำการอัดคลิปอยู่แต่ก็คุยได้นะคุยได้นะครับอัดคลิปก็ ทำไปสองหน้าที่นะครับหน้าที่หนึ่งก็อัดคลิปนะให้พี่น้องทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ได้ดูนะครับอีกหน้าที่หนึ่งก็คุยกับภรรยานะครับ ภรรยาคนสวยครับกำลังแคะฟันเลยนะครับ ครับ
วันนี้ วันนี้ถ้าเลิกไวอ่ะพาไปซื้อขนมหวานไหมนะ
โอเคครับ สีดำแทงเบี้ยริมมานะครับเปิดเบี้ยสองข้างครับสีขาวแทงเบี้ยสกัดครับเบี้ยริมยอหญิงครับยอหญิงสี่นะครับ
กินข้าวกลางวันยัง
ยังเลย ยังไม่ได้กินเลยบรรยายก่อนนะครับ เป็นเกมของท่านปืนครับเจอกับอาจารย์จักรของเรานะครับ
พี่จักรแข่งด้วยเหรอ
แข่งซี่โอ้โหอาจารย์จักรเราแหม
จะแพ้พี่ติเหรอ
<coughs> ซ้อมกันตอนที่ซ้อมมาแพ้ไปแผ่นหนึ่งเล่นสามแผ่นชนะชนะอาจารย์นิดสามสองแผ่นแล้วก็แพ้แผ่นหนึ่ง ฝีมือแกพัฒนาขึ้นนะ
ซุ่มไง
เออเสือซุ่มก็บอกว่า อาจารย์จักรเขาก็เล่นอาจารย์จักรซะเละเลยเกือบเละเลยประมาณนี้แหละครับก็
ซุ่มอย่างนี้ต้องเรียกมาตีตอนปีใหม่หน่อยแล้ว
อ่าจัดไปนะครับ นี่ก็เอามาดูเกมกันต่อนะครับ <laughs> นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับ มีการกินตัดกันเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสีขาวน่าจะกินตัดขึ้นไปนะครับอ่าตอนนี้หน้าขุนนะครับหน้าขุนแต่ละท่านครับโล่งๆพอสมควรนะครับนะครับ สีดำครับหมุนม้านะครับเป็นม้าหมุนนะครับไปอยู่หลังขุนนะครับ คุณภรรยานะครับ ไปแล้วครับแกโทรมาทักทายนะครับระหว่างพักนะครับพักทานข้าวนะครับก็ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับนะครับนะครับก็ หมุนม้าไปแล้วนะครับตามจังหวะต่อไปนะครับตาสี ขาวเดินครับ อีกคู่นึงนะครับกำลังจะเปิดห้องแล้วนะครับเป็นการแข่งขันภายในกลุ่มแปดเทพนะครับนะครับ อยู่ที่ห้องพันสองศูนย์หนึ่งนะครับ จังหวะต่อไปนะครับ สีขาวเดินท่านปืนครับ ดูที่อีกทีครับท่านปืนใช่ครับ สีขาวนะครับเลือกที่จะถอยโคนนะครับนะครับมา safe zone ไว้ก่อนนะครับ สีดำนะครับขยกม้าขึ้นมาในตำแหน่งม้าซ้ายนะครับม้าคู่นี้กลายเป็นม้ามังกรทันทีนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับอืม ผมว่านะครับแทงนะครับแทงเบี้ยนะครับแทงเบี้ยค้ำไว้ก่อนว่าดีกว่านะครับ โอ้ไม่ได้ครับแทงเบี้ยค้ำถึงจะได้แท่นก็จริงนะครับสีขาวก็จะทิ่มเบี้ยไล่ม้านะครับอ่าทิ่มเบี้ยไล่ม้าเราจะเสียเบี้ยริมนะครับ นะครับ จังหวะนี้นะครับ อาจารย์ตักสีดำนะครับคิดเหมือนผมนะครับแต่ว่าลืมคิดไปอีกแต้มนึงนะครับเพราะว่ามันมีจังหวะนะครับทิ่มเบี้ยไล่ม้านะครับ ทิ่มเบี้ยไล่ม้าก็จะเสียเบี้ยริมนะครับนะครับ เสียดายนะครับตำแหน่งนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับน่าจะเคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์ อ่าเคลียร์อะไรเอ่ยนะครับทิ่มเบี้ยนะครับทิ่มเบี้ยเขาใส่เม็ดนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ก็ต้องเสียคลองเรือนะครับมีได้มีเสียนะครับก็ได้กันคนละแบบนะเอาต่างคนต่างทีมใส่ม้าด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่สีขาวกินม้าเนี่ยสีดำกินม้าเหมือนกันแต่สีขาวได้กินเบี้ยฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับนะครับ อ่าในรูปแบบนี้นะครับก็ต่างคนต่างส่วนนะครับแต่ภาษีของสีขาวจะดีกว่านิดนึงนะครับแต่สีขาวเลือกที่จะไม่เอานะครับเก็บม้าไว้ใช้หน้าแรงนะครับนะครับ เพราะว่าที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ก็เป็นแท่นเป็นทางนะครับให้แก่เม็ดนะครับได้วิ่งขึ้นไปนะครับ เบี้ยสูงกลางกระดานนี่สุดยอดนะครับต้องมาดูกันต่อนะครับตาต่อไปนะครับสีดำเดินครับอาจารย์จักรนะครับ อาจารย์จักรถอยม้านะครับถอยม้าไปแล้วนะครับ ก็ ดูเกมไปพลางๆก่อนนะครับเดี๋ยวขอทำเอกสารแป๊บนึงนะครับนะครับ ขอทำเอกสารแป๊บนึงนะครับ มีเพิ่มครับ ทั้งหมดยี่สิบห้าท่านครับ พอดีผมจะแจ้งคุณเทวิน ตอนนี้มียี่สิบห้าท่าน ท่านจอมพลอันดับที่ยี่สิบห้า ในตารางแข่งมีเพิ่มมาอีกสองท่านนะครับ ท่านอภิวัตร อยู่อันดับที่สิบสี่แทนคุณเทวิน อันดับที่ยี่สิบห้า อาจารย์เจมส์ ขอแจมด้วยครับ เกมบางพระ พี่พงษ์ชวนมาครับ อยู่ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับรายชื่อทั้งหมด ผมลืมบรรยายไปนะครับ ก็พอดีทำเอกสารครับก็เสริมเสริมก็มีในแข่งในรอบนี้ครับก็มียี่สิบห้าคนนะครับ ก็มี อาจารย์เจมส์บางพระนะครับมาแข่งด้วยนะครับ อยู่ที่คนที่ยี่สิบห้านะครับ น้องใหม่ล่าสุดนะครับในกลุ่มแปดเทพนะครับ สีขาวนะครับเดินเรือนะครับโอ้โหคู่นี้ครับสู้กันนานพอสมควรนะครับนะครับ ก็ สีดำนะครับเลือกที่จะเอาเรือนะครับกินก่อนนะครับกินตำแหน่งนี้ก็เสียคลองเรือนะครับเสียคลองเรือก็ ต้องมาดูกันครับ <coughs> สีขาวใช้เรือกินตอบขึ้นมานะครับ ต่อขึ้นมาครับสีดำครับถอยโคนนะครับมาไล่ม้านะครับม้าตำแหน่งนี้มันกวนใจเหลือเกินนะครับไม่ใช่ที่อยู่ของท่านนะครับโปรดกลับไปด้วยด้วยด่วนนะครับมาเซ็กเทานะครับนะครับ ตาสีขาวเดินครับจะหนีม้าหรือเปล่านะครับเรามาดูกันนะครับ จะยอมหนีหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่หนีครับก็โดนกินแน่ๆครับไม่หนีนะครับครับ เลือกที่จะใช้โคนนะครับกลับมานะครับกลับมาทำไมนะครับโอ้ตำแหน่งนี้นะครับ ผมว่านะครับเริ่มมีปัญหานะครับ ก็อื ถ้าโคนกินม้านะครับสีขาวจะเอาเรือกินโคนนะครับ นะครับ พอกินโคนแล้วเม็ดกับม้านะครับก็จะมีปัญหาครับดังนั้นนะครับสีดำนะครับเลือกที่จะนะครับเอาเรือไปผูกโคนครับอ่าเป็นตาที่น่าจะดีที่สุดนะครับ นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับน่าจะดีที่สุดนะครับ สีขาวเสริมม้าขึ้นไปนะครับท่านปืนเสริมม้าขึ้นไปนะครับตาต่อไปสีดำเดินครับอาจารย์จักรของเรานะครับจะแก้ไขยังไงนะครับนะครับ ตาต่อไปครับสีดำเดินครับ ก็ใช้เวลาไปคนละสิบสามนาทีนะครับตอนนี้นะครับ ก็เป็นเกมการแข่งขันนะครับการแข่งขันจริงนะครับก็ ก็ต้องเดินกันตามเวลานะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็โปรดเข้าใจด้วยนะครับ กลัวว่าบางท่านจะบอกว่าเออในเกมมันยาวเกินอะไรประมาณนี้นะครับ ครับ แต่ผมจะพยายามนะครับพยายามเร่งสปีดของวิดีโอนะครับให้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อผู้ชมทุกท่านนะครับจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เรามาดูกันต่อครับสีดำนะครับเลือกที่จะเดินขุนนะครับ เดินขุนครับโดนม้ารุกไปหนึ่งทีนะครับหนึ่งดอกนะครับ โอ้โหตำแหน่งนี้นะครับมันมีจังหวะกินนะครับ กินสองอยู่นะครับ อืมนะครับ ถอยขุนม้ากินเม็ดโคนครับนี่กินเม็ดโคนขึ้นไปแล้วนะครับ คนก็จำเป็นต้องกินครับโดนรุกด้วยนะครับพอกินแล้วก็เรือกินนะครับ เรือกินตำแหน่งนี้นะครับ ม้านะครับม้าเป็นจุดอ่อนอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้โหอาจารย์จักรของเราน่าจะต้านไม่อยู่นะครับ นะครับ ท่านปืนของเราวันนี้นะครับแกร่งเหลือเกินครับ ไปเจอแต่มือใหญ่ๆมานะครับ เขียนเอกสารเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มีการลงคะแนนนะครับของคู่นี้นะครับ คู่นี้ท่านปืนชนะไปแล้วหนึ่งแผ่นครับอันนี้เป็นแผ่นที่สองนะครับแผ่นที่สองก็ น่าจะไม่เกินความคาดหมายนะครับเพราะว่า สีดำนะครับ เป็นรองนะครับเป็นรองหลายอย่างเลยนะครับ นะครับ ทั้งตำแหน่งตำแหน่งนะครับ ท่านอภิวัตร นะครับ ถ่ายนะครับเอกสารให้คุณดูสักหน่อยนะครับ ก็มีทั้งหมดยี่สิบห้าท่านนะครับ มีการตัดตัวแรกตัวนะครับก็สีดำนะครับรู้ว่าเป็นรองนะครับตอนนี้ครับเร่งหาเสมอโดยด่วนนะครับนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เริ่มหิวหิวนะครับครับเจ้านายเข้าไปบอกเข้าไปชั่วโมงนึงนะครับ คู่นี้ก็ยังแข่งกันไม่จบเลยนะครับ หิวข้าวนะครับตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วครับ สีขาวนะครับเสริมตัวหมากขึ้นมานะครับโคนนะครับโคนตัวนี้มาแล้วนะครับ เริ่มจะหนักหนาสากันนะครับโคนตัวนี้นะครับ ถ้าโคนขึ้นมาถึงแถวหกได้เมื่อไหร่ก็อันตรายนะครับ อันตรายมาเยือนทันทีนะครับ แบตเตอรี่ครับเริ่มเริ่มอ่อนนะครับ ใช่ครับเป็นภาษาอังกฤษ ท่านจอมพลอันดับที่ยี่สิบห้าก็คือเจมส์บางพระครับ อันดับที่สิบสี่ท่านอภิวัตรเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับ ครับก็ <coughs> ก็มีเคลียร์เคลียร์ในกลุ่มด้วยนะครับ ก็นิดนึงนะครับ อันนี้สภาพก็ไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ แต่ <coughs> ก็อยากจะหาเกมดีๆนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับโอ้โหครับอาจารย์จักรเรานะครับ เป็นรองอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับ มามามาคนโคนเป็นคนเป็นรองคนหนึ่งตัวนะครับนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ สีดำนะครับหุบเรือมาหนึ่งตานะครับผูกเบี้ยนะครับจะหงายนะครับโอ้โหนะครับ ก็ โคนสองดอกนะครับ ถ้าขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ไปแล้วหนึ่งหนึ่งดอกนะครับนะครับ อันตรายนะครับ เริ่มมาเยือนแล้วนะครับนะครับ ไก่เก้าฟ้าไม่อยากคิดเลยนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตำแหน่งนี้นะครับ โคนอีกดอกหนึ่งไปแล้วนะครับนะครับ อาจารย์จักรสีดำของเรานะครับ รีบดิดนะครับ ดิดหนีให้ไวนะครับ นะครับ มันเริ่มจะแย่แล้วครับ เริ่มจะไม่ดีแล้วนะครับ เดินครับโอ้โหโคนปักในตำแหน่งนี้นะครับ จริงๆนะครับ ไก่เก้าฟ้านะครับ ก็อยากจะปักขึ้นไปนะครับ อยู่หน้าขุนเลยนะครับ ที่ตำแหน่งงองูนะครับงองูหกนะครับ บังคับขุนนะครับนะครับ เอาเรือมาได้ไหมครับโดนกดไปแล้วนะครับโอ้เป็นแต้มบังคับพอสมควรครับจะกิน จะกินม้าฟรีนะครับตำแหน่งนี้นะครับม้าดำเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ โอ้โหโคนสองดอกนะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะครับ อาจารย์จักรของเราแย่แล้วนะครับ เอาใจช่วยด้วยนะครับนะครับ อาจารย์จักรแย่แล้วนะครับ ท่านปืนของเรานะครับ โหดมากเลยครับ เสริมม้ามาหนึ่งตัวนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็น่าจะรุกนะครับ เอาเรือรุกจนนะครับ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดโผแล้วนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็ สีสีขาวก็จะเอาเรือนะครับกินนะครับ แล้วก็ลุกจนนะครับ มีเรือมานะครับ ก็โดนกินลุกจนไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ